ซื้อสินค้ากับ Youpik แค่ 1 บาท ซื้ออย่างไรมาดูกัน สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยขออนุญาตย้อนออกมาในส่วนของแอปพลิเคชัน Youpik นิดนึงนะครับ ก็จะมีทีมงานและสมาชิกถามเข้ามา มีข้อสงสัยว่าไอ้ตัวดีล 1 บาทเนี่ยทำยังไงถึงจะให้ได้ 1 บาท และได้ซื้อ 1 บาทนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่กดติดตามกด Subscribe ก็ ขอให้ปีนี้เป็นปีทองของเพื่อนๆกันเลยแล้วกันนะครับขอคนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับชาว Youpik ทุกท่านเลยนะครับโอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้มีรหัสหรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียน หรือว่ายังไม่เคยเข้ามาเล่นแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็สแกน QR code ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือผมนี่นะครับ สแกนแล้วรับคูปองไปเลยทันที 30 บาทนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ดีล 1 บาทอยู่ตรงไหนนี่ครับดีล 1 บาทที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ นี่เลยก็กดจิ้มเข้าไป ทีนี้เนี่ยพอกดจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ข้างในเนี่ยมันขึ้นว่ายังไงนะครับ ก็คือก็จะมีสินค้าเป็นสินค้า 1 บาท สินค้า 1 บาทแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขอ่ะย้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นนะครับเป็นฟีเจอร์หรือว่าเป็นแคมเปญนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่ะผมขออนุญาตผมพิมพ์มาไว้นะครับสำหรับคนใหม่สมาชิกใหม่ที่ไม่เคยดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าไม่เคยสมัครผ่านลิงก์นี้มาก่อนเลยไม่เคยดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคุณยังไม่เคยมี ID หรือว่ามีรหัสนะครับ หรือว่ายังไม่เคยเข้ามาช็อปนั่นเอง ทีนี้หลายๆท่านบอกอ้าวตายแล้วฉันสมัครไปแล้ว สมัครกับใครก็ไม่รู้ทำยังไง ก็คุณก็ไปสมัครผ่าน Facebook สมัครผ่านเบอร์มือถือเบอร์ใหม่Facebook ใหม่ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอสมัครเสร็จปุ๊บคุณก็จะได้รับคูปองทันที 30 บาท ใช่ไหมครับ พอคุณได้รับคูปองมาแล้วเนี่ย30 บาท คุณก็จะเอามาใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าได้นะครับ แต่ว่าคูปอง 30 บาทเนี่ยนะครับ จะมีอายุแค่เพียง 7 วัน หลังจากที่คุณสมัครแล้วเนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องรีบใช้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะหายไป ทีนี้เรามาดูบอกว่าไอ้แล้วสินค้ามัน 1 บาทจริงไหมนะครับ นี่เขาเขียนบอกเลยว่าสำหรับผู้ใช้ใหม่แค่ 1 บาท หลังจากใช้คูปอง เห็นไหมครับเขาเขียนมาเลยนะว่าหลังจากใช้คูปองอ่ะจิ้มเข้าไป สมมติว่าผมต้องการที่จะดูที่อันนี้อ่ะหน้ากากอนามัยอันนี้ละกัน 1 บาทเนี่ยนะครับ เนี่ย1 บาทนะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าจากต่างประเทศใช้เวลาจะส่งประมาณ คลิกเข้าไปดูนิดนึงก็ได้นะครับ เขาก็จะมีบอกประมาณ 11 ถึง 19 วันประมาณนั้นก็ไม่นานนะครับ11 ถึง 19 วันนะครับ อ่ะ พอเราเข้ามาหน้านี้เนี่ยนะครับในหน้านี้เนี่ยเขาจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม31 บาท นะครับทำไมถึงเป็น31 บาทเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าหลังจากที่คุณเนี่ยนะครับสมัครเสร็จคุณจะได้รับคูปอง30 บาทใช่ไหมครับคูปอง30 บาทสินค้าตัวนี้ราคา31 บาท คูปอง30 บาทคุณเอามาเป็นส่วนลดได้ทันที ก็ลบกันไปก็เท่ากับคุณจะซื้อสินค้า ตัวนี้แค่เพียง1 บาท สินค้าตัวนี้แค่เพียง1 บาทนะครับแต่ว่าคุณจะต้องเสียค่าจัดส่งเองนะ ค่าจัดส่งตอนนี้ก็คืออยู่ที่22 บาท22 ถึง 25 บาทก็แล้วแต่ว่าคุณอยู่พื้นที่ใกล้ไกลแค่ไหนอาจจะไกลมากก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ30 บาทก็อาจจะซื้อสินค้าตัวนี้เป็นแค่31 บาทอ่ะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น นะครับ ไม่งงใช่ไหม ย้อนก็คือคุณได้รับคูปองคุณลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ ได้รับคูปอง30 บาทมานะครับทีนี้มีหลายคนบอกว่าเอ้ยแล้วไอ้คูปอง30 บาทเนี่ยนะครับทำยังไง นะครับ เวลาที่เราเข้ามา คลิกลิงก์เนี่ยสมมติว่าเราเข้าไปเจอลิงก์เนี่ยนะครับที่เป็นลิงก์ต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับผมเอาเนี้ยลงก่อน เราไปเจอลิงก์แล้วเราคลิกลิงก์เข้าไปพอเราคลิกลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ยระบบมันก็จะ feed หน้าขึ้นมาบน แพลตฟอร์มไม่อาจจะเป็น Google หรือว่าเป็น ตัว Safira นะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมมันจะขึ้นมาเป็นคูปอง30 บาท เขาก็จะให้เราเนี่ยเลือกลงทะเบียนเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเป็น Facebook เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างของผมเนี่ยก็จะขึ้นเป็น ID ของผมขึ้นมา แบบนี้122406นะครับใครยังไม่มี รหัสคำเชิญก็ใช้รหัสคำเชิญผมได้นะครับแบบนี้ แค่นั้นเองนะครับเราก็สามารถเอาไปใช้ซื้อสินค้า1 บาทเนี่ยนะครับ กับทาง Youpik ได้แล้ว เห็นไหมอ่ะทีนี้วิธีการซื้อล่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะได้1 บาทก็คือพอเราเข้ามาเนี่ยเราจะมีเมนูตรงนี้เลยอย่างของผมเนี่ยผมอัปเกรดพอผมอัปเกรดเนี่ย ผมอัปเกรดนะถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ยผมได้ 1.15 บาท ได้รับคอมมิชชั่นขึ้นมา หรือเป็น cashback คืนกลับมาให้ผมอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เวลาซื้อเรากดซื้อตรงนี้ใช่ไหมอ่ะก็กดซื้อเข้าไปครับ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเฮ้ยเราจะเลือกซื้อเป็นสีไหนนะสีแดงสีดำส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำกันอ่ะผมเลือกเป็นสีดำ นะครับเสร็จแล้วผมก็กดซื้อเลยแล้วเราก็ย้อนลงมานิดนึงนะครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ นี่ นะครับกดซื้อนี่นะซื้อเราเลือกเสร็จแล้วนะเข้ามาเลือกอีกครั้งหนึ่ง พอเรากดเลือกสีเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกซื้อตรงนี้นะกดซื้อ มันก็จะพาเราวิ่งมาหน้านี้ให้เราเนี่ยเข้ามาใส่ข้อมูลที่อยู่ของเราซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับใส่ให้เรียบร้อย ใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่อีเมลให้เรียบร้อยบางท่านไม่ใส่อีเมลเนี่ยระบบมันไม่ ซื้อให้นะครับเพราะว่าเขาต้องการอีเมลให้คุณกรอกข้อมูล เสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างเขาก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราแบบนี้เนี่ย เห็นไหม ก็จะมีค่าจัดส่ง29 บาท นะครับ29 บาทแล้วก็ค่าสินค้าเนี่ย ก็คือ31 บาทแต่ว่าเป็นของเพื่อนๆเนี่ยของเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะได้รับส่วนลดนะครับตรงเนี้ย จาก31 บาทเนี่ยจะได้รับคูปอง30 บาททันทีถูกต้องไหม มันก็จะขึ้น1 บาทครับ มันจะขึ้นตรงเนี้ยเป็น1 บาท รวมแล้วค่ารวมทั้งค่าจะส่งรวมแล้ว กับค่าสินค้าเนี่ย ถ้าเป็นคนใหม่จะซื้อสินค้าตัวนี้นะครับเพียงแค่30 บาทถามผมว่าถูกไหมถูกมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า เห็นไหมเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกนะเราต้องซื้อเอง60 บาทอะ รวมค่าจะส่งแล้วนะครับเห็นไหมถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งนะครับนี่แหละคือวิธีการที่ทำให้เราได้ สินค้าที่ได้ราคาถูกนะครับแล้วไม่ใช่ว่ามีสินค้าแค่1 บาทเสร็จแล้วเนี่ยเราเข้าไปสั่งซื้อสินค้านะครับเนี่ยเข้าไปคลิกซื้อเลยอ่ะผมก็คลิกเลยสั่งซื้อพอเราคลิกสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ ระบบ การเรียกว่าเป็นการ ชำระเงิน นึกชื่อไม่ออกนะครับชำระเงินเนี่ยจะเป็นบัตรเครดิตเป็น mobile banking เป็น True Money หรือว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยเลือกได้หมดเลยนะครับเลือกได้หมดเลยสมมุติถ้าเราเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางอ่ะเราก็คลิกที่เก็บเงินปลายทาง แล้วพอเข้ามาหน้านี้ให้เรากดยืนยันคำสั่งซื้อสินค้าเนี่ยพอกดเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเริ่มรันทันทีเข้ามาในระบบสมมติว่าผมสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ ได้สินค้ามาทีนี้เนี่ยยังไม่หมดนะครับผมแถมเพิ่มให้ พอเราเลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะมันจะมีสินค้าพวกดีล9 บาท สินค้า9 บาทสินค้า3 บาทเห็นไหมมีสินค้า3 บาทด้วยบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากได้สินค้า1 บาท3 บาท หรือ9 บาทหรือ5 บาทหรือ6 บาทอะไรแต่หรือ8 บาท เนี่ยมันมีให้เราเลือกซื้อซึ่งพอเราสมัครเสร็จแล้วเราเอามาเป็นส่วนลดได้อย่างสินค้าที่เป็นสินค้าราคา69 บาทเนี่ย เรามาซื้อส่วนลดแล้วเนี่ยอะไรแล้วเนี่ยเราก็ยังได้ ของถูกนะครับพอได้ส่วนลด30 บาทไง รวมค่าจะส่งแล้วตัวนี้ก็อยู่ประมาณ99 บาท เห็นไหม นะครับอันนี้ก็คือความ เขาเรียกว่าอะไรนะน่าสนใจนะครับสำหรับตัวแพลตฟอร์มของ Youpik แล้วก็สินค้าที่เขาเอามาจัดเป็นแคมเปญให้เราเลือกซื้อเพียงแต่ว่านี้เราจะมองในเชิงไหนมากกว่านะครับเพราะว่า ผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆก็มีหลายท่านเนี่ยก็จะมองในถ้าท่านที่มองบวกก็จะมองว่าอ๋อมันเพราะว่าทุกธุรกิจมันจะต้องมีการจัดแคมเปญมันจะต้องมีการจัดโปรโมชั่นเพื่อเอาเข้ามาลดแลกแจกแถมซื้อเพื่อดึงให้ลูกค้าเข้ามาใช้เข้ามาช็อปสินค้าถูกต้องไหมครับอันนั้นมันก็คือเป็นแคมเปญทุกที่เป็นหมด Shopee Lazada ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดมันก็จะมีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับเงื่อนไขได้ผมเชื่อได้ว่า1คือคุณได้รับสินค้าที่ถูกแล้วก็2คือถ้าใครที่มองหารายได้อยากสร้างรายได้กับ Youpik อยู่เนี่ย ผมก็แนะนำว่าเอ้ยอันนี้มันก็สร้างรายได้ได้โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงโควิดด้วย นะครับคุณสามารถสร้าง รายได้จาก Youpik ได้เพียงแค่คุณอัปเกรดนะครับคุณจะซื้อสินค้า999 บาทหรือว่าคุณจะซื้อสินค้า499ที่เป็นโปรโมชั่นตรงนี้เห็นไหมนะครับคุณก็สามารถอัปเกรดเป็น Youpikker ได้ที่คุณก็แชร์สินค้าแชร์ลิงก์ออกไปคุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นแล้วอย่างสินค้าที่เป็น499สมมติตัว499เนี่ย ผมแชร์สินค้าตัวนี้ออกไป ตัวหน้ากากอนามัยเนี่ยอันนี้แชร์หน้ากากอนามัยตัวนี้อันเดียวเนี่ยผมขายได้เนี่ยผมได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ย121 บาท เห็นไหมครับ121 บาท ดีจะตาย เราไม่ต้องมีสินค้าเราไม่ต้องสต็อกนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาทักเข้ามาสอบถามครับอย่าเพิ่งกลัวนะครับอย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งไปค้นหาแล้วกลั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 ว กลัวไปก็สู้โควิดไม่ได้ครับสู้ลองทำให้มันจริงจังแล้วก็มาศึกษาวิธีการการทำงานน่าจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับตัวแคมเปญที่เป็นตัวดีล 1 บาทนะครับก็คงจะเข้าใจกันแล้วว่าซื้อยังไงทำยังไงถึงได้1 บาทนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับก็ถ้ายังไม่เคยกด Subscribe เลยนะครับก็ ฝากขอความกรุณาแล้วกันนะครับช่วยกันกด Subscribe ให้ผมสักนิดนึงเพื่อจะได้เอาไว้รับชมข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแอปพลิเคชันใหม่ๆโปรโมชั่นใหม่ๆโปรแกรมใหม่ๆบทเรียนใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ